คลิปนี้เล็กจะมาบอกวิธีการนำดอกกุหลาบที่เราปลูกเยอะๆนะคะ อย่าทิ้งนะนำมาทำน้ำหมักเอนไซม์ไว้ใช้ประโยชน์ได้อีกมากมายเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายนะคะว่าทำอย่างไรไปดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆของวันจันทร์นะ เดี๋ยวเล็กพามาดูกุหลาบนะคะ นี่อันนี้คือกุหลาบสีขาวแต่ว่าในช่วงแรกนะคะ มันจะมีทูโทน เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะกำลังออกดอกตูมเต็มเลย วันนี้เล็กจะมาเก็บกุหลาบนะคะ มาเก็บผลผลิตที่เราตั้งใจปลูกมาเพื่อเอาไปทำน้ำหมักนะคะ อุ๊ย อ่า เดี๋ยวขอวางตรงนี้ นี่สารสกัดจากกุหลาบนะคะ จะสังเกตว่าเซรั่มหรือเครื่องสำอางต่างๆนะคะ เขาใช้กุหลาบเป็นส่วนผสมนะ แล้ววันนี้เล็กก็จะมาตัดไปนะคะ กุหลาบที่เราปลูกเนี่ยปลูกแบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ กลีบเป็นเกสร ตัดไปเลย ตุมๆนี่ก็เอานะคะท่านผู้ชมเนี่ยกำลังสวยเลยเอาหมดเลยนะคะ จริงๆต้องตัดไปก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เราจะไม่ทิ้ง สวยมากเลยเนี่ยค่ะ เก็บตอนนี้ก็คือรวบเอาเลยนะ ถ้าเกิดว่ากลีบมันร่วงนะคะ เอาไปทำน้ำหมักเพื่อ ทำโลชั่นนะคะ เซรั่มหรือว่าสบู่ก็ได้ อ่า เราจะให้แตก ยอดใหม่เพื่อให้ดอกกับเราอีกนะคะ ตัดออกเลย เดี๋ยวก็แตกยอดใหม่แล้วก็ให้ดอกแล้วเราก็บำรุงปุ๋ยนะคะ นี่จ้า เอาหมดเลยนะ ทั้งดอกอ่อนดอกแก่นะคะ ใช้ได้หมดเลย ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมนี่ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเล็กจะพาไปดูถังน้ำหมักนะว่าเราเอาไปใส่อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวขอเก็บกุหลาบให้หมดก่อนนะ ทั้งสีขาวแล้วก็สีชมพูเก็บหมดเลยนะคะ ค่ะพอเราเก็บกุหลาบมาแล้วนะคะ เราก็นำไปล้างให้สะอาดเนาะ จากนั้นเราก็เอามาใส่ถังหมักของเรานะคะ อ่า เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเนาะ นี่ค่ะ น้ำหมักในนี้นะคะ เป็นน้ำหมักมะเฟือง มังคุด มะเขือเทศนะคะ เยอะมาก มันก็จะมีกลิ่นน้ำหมักและมันมีราขาวแบบนี้ มันเป็นปฏิกิริยาทางธรรมชาตินะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ซึ่งน้ำหมักถังนี้นะคะ อายุสองปีกว่าแล้วนะท่านผู้ชม อะไรที่ดีต่อผิวพรรณนะคะ นำมาหมักได้เลยนะ อันนี้คือถังนี้เล็กได้นำถังนี้นะคะ เล็กได้คำแนะนำมาจากคุณป้าที่เขาทำสบู่มามากกว่า สามสิบ ปี ซึ่งจบแพทย์แผนไทยนะคะ แนะนำมาก็คือมีมะเฟืองหลักๆนะคะ ท่านผู้ชมเอามะเฟือง มะเขือเทศ อะโวคาโด ว่านหางจระเข้ นะคะ มะขาม มะนาวนะคะ ส่วนผลไม้ที่ดีๆอะค่ะ อะไรก็ได้ที่ดีเกี่ยวกับผิวบำรุงผิวเอามาหมักได้เลยนะคะ อ่า ทีนี้เราก็จะมาเติมกุหลาบนะคะ ลงไปหมักด้วยกันเลย ซึ่งน้ำหมักพวกนี้นะคะ มีเชื้ออยู่แล้วเนาะ ค่ะ มีเชื้อก็คือเป็นน้ำหมักที่ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็นำกุหลาบมาหมักลงไป คือมันจะทำให้ย่อยไวขึ้นนะคะ แล้วก็ให้เราพอเราเอาวัตถุดิบใหม่ๆลงไปก็ให้เติมน้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลอ้อยนะคะ น้ำตาลที่เขาไม่ขัดสีเนาะ เอาทุกกลีบเลย คือเราปลูกอะไรไว้นะคะ เราก็นำมาใช้ประโยชน์นะ ถ้าใครปลูกแล้วทิ้งไม่ใช้ประโยชน์มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะคะ ท่านผู้ชมนี่ เห็นไหม ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไป วันนี้เล็กจะเติมน้ำตาลประมาณครึ่งแก้วก็พอนะคะ พอ เพราะว่าในนี้มันมีสารสกัดเข้มข้นอยู่แล้วนะ หลังจากนี้ สิบสี่ วันก็ใช้ได้เลยนะคะ เหมือนน้ำหมักทั่วไปเลยเนาะ อ่า เนี่ยข้างๆกันเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ อันนี้เป็นน้ำหมักมะนาว หมักแยกก็มีหมักรวมก็มี นี่นี่น้ำฝาถังเนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมที่อยู่ข้างบนเนี่ย เนี่ยเราเอาไปทาหน้านะคะ จะคล้ายๆกับการทำทรีทเมนต์ คือมันจะมีกรดธรรมชาติกรดผลไม้นะคะ เอ เอช เอ Treatment นะ เอาไปทาที่หน้านะคะ ก็เหมือนเราทำทรีทเมนต์นะ สัปดาห์ละสองครั้งนะคะ ฝ้ากระเราจะจางลงนะคะ ผิวจะกระจ่างใส นะ ผลัดเซลล์ผิวเองตามธรรมชาตินะคะ นี่เห็นไหม หอมมากๆเลย น้ำหมักมะนาว มะนาวลูกใหญ่มากนะคะ มะนาวพันน้ำผึ้งนะ น้ำเยอะมาก อันนี้คือเล็กต้องเติมน้ำให้เกือบเต็มนะคะ เพราะว่าเราหมักแบบเข้มข้นคือ อัตราที่เล็กหมักก็คือ หนึ่งส่วน สามส่วนต่อห้าส่วนนะคะ หนึ่งส่วนคือน้ำตาล สามส่วน สามส่วนอ่ะคือมะนาว แล้วก็น้ำแค่ห้าส่วนนะคะ จริงๆใช้น้ำนะคะ สิบส่วนเนาะ เพราะว่าน้ำหมักเอนไซม์พวกนี้สารสกัดเข้มข้นมากนะคะ ราขาวๆ เป็นราดีนะคะ นี่ สวยมากเลย หอมมากด้วยนะคะ นี่คือน้ำหมักมะนาว เนาะ หมักแบบสะอาดเลยนะคะ เอาไว้ทำโลชั่นทำสบู่ แล้วก็นี่น้ำฝาถังเราก็เอาไว้ทาหน้าทาผิวได้เลยนะคะ แก้อาการผื่นคันแบคทีเรียต่างๆนะ ช่วยได้จ้ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เล็กหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงจุดไหน คอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันหน้าเล็กจะมาบอกวิธีการนำดอกชบานะคะ เอามาทำเป็นยาสระผมปลูกไว้ ดอกชบาเป็นดอกไม้โบราณสามารถบำรุงผมได้จ้า ค่ะ แค่นี้นะคะ คลิปนี้สวัสดีจ้า